การลง OS แบบ Restore นะครับการลง OS จะมี 2 แบบมี Install กับ Restore นะครับ Install ช่างโต้งก็ทำคลิปไว้นะครับ ลองเข้าไปเลือกดูได้ อันนี้เป็นแบบ Restore นะครับ คือเหมือนการ ghost นะครับ ตัวนี้ข้อดีของตัวนี้ก็คือเราสามารถเปิดดูได้ก่อนว่า เครื่องตัวนี้เหมาะกับ OS นี้หรือไม่นะครับ สามารถใช้งานกับเครื่องตัวนี้ได้ไหมนะครับ เราเปิดดูก่อน ถ้าเปิดดูแล้วมันทำงานได้ มันเปิดเข้าได้แล้วค่อย restore ใส่เครื่องนะครับ จะไม่เหมือนการ install เราก็ต้องลองติดตั้งดู แล้วทีนี้ถ้าเครื่องเรามีปัญหาเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยสรุปมันเป็นที่เครื่องหรือเป็นที่ OS หรือเป็นที่อะไรกันแน่ทำไมมันติดตั้งไม่ได้นะครับ แต่อันนี้คือถ้าเราเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบปุ๊บแล้วเราเปิดไม่ได้ที่ OS ไม่ได้ แสดงว่า เราเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบแล้วเราไม่สามารถเปิด OS ที่แฟลชไดรฟ์ได้เนี่ยแสดงว่าอ่ะเครื่องมีปัญหาละอะไรนะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราเอาแบบ install ไปลงนะครับ มันจะลงไม่ผ่าน แต่เราก็จะไม่รู้
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้าน iStation นะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ต้องการจะลง OS นะครับ 10.13 10.14 10.12 10.11 นะครับ อันนี้ช่างโต้งแนะนำเป็นวิธีการ ลงแบบ Restore นะครับขั้นแรกคือเราก็ต้องมีตัว USB disk ก่อนนะครับ เสียบไปปุ๊บนะครับ จะขึ้นมา2ตัวนะครับขึ้นมา2เมนูให้เห็นนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมี อันนี้ตัวเป็น 10.13 นะครับ แล้วก็อันนึงคือ 10.13 Recovery นะครับ step แรกเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่ามันบูตในเครื่องเราได้หรือเปล่านะครับไอตัว 10.13 เนี่ยหรือเครื่องเรามีปัญหาหรือเปล่าอย่างเช่นแบบกรณีเครื่องเปิดไม่ได้เครื่องเปิดแล้วขึ้นรูปแฟ้มขึ้นรูป เครื่องหมายคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือขึ้นแล้วจอขาวอะไรอย่างเงี้ยครับเบื้องต้นเราลองบูตดูก่อนนะครับ เราเลือกที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปแล้วก็ลองบูตดูก่อนนะครับอันนี้ยังไม่ใช่ขั้นตอนการ restore นี้เป็นขั้นตอนการเช็คก่อนว่า เครื่องเราอ่ะ สามารถบูตกับOS นี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะช้าหน่อยเพราะว่าตอนนี้คือเราก็จะบูตจาก USB นะครับ ก็จะช้านะครับ แต่ถ้ามันบูตเข้าไปได้บูตเข้าไปหน้าจอหลักได้ไปเดสก์ท็อปได้ก็แสดงว่า เครื่องตัวนี้สามารถลง OS ตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้าบูตแล้วมีปัญหาบูตแล้วขึ้น Apple ค้างเรื่อยงั้นนี้เราก็สรุปได้เลยว่า อาจจะมีปัญหาที่ตัวการ์ดจอตัวฮาร์ดแวร์ตัวเมนบอร์ดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ password ที่ช่างโต้งใช้ส่วนมากจะเป็นเลข1นะครับ เลข1ตัวเดียว นี่นะครับ อันนี้คือเรารู้ละโอเค สามารถบูตจาก USB ได้นะครับ แสดงว่าเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไร อาจจะมีปัญหาที่ตัว OS อย่างเดียวนะครับ จากนั้นเราก็ ทำการลงใหม่นะครับ ติดตั้งใหม่ แต่ช่วงนี้มันจะช้านะ มันจะอื่นๆหน่อยเพราะว่ามันตอนนี้กำลังสั่งงานจาก USB นะครับ พอ เราบูตเสร็จแล้วบูตเข้ามาหน้าจอหลักหน้าจอหลักได้แล้ว แสดงว่าเครื่องเราโอเคสามารถพร้อมที่จะลง OS ละนะครับ แล้วก็ ปิดเครื่องนะครับ แล้วเราก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ให้เราเลือกเมื่อกี้เราเลือกที่ตัวนี้นะครับ ตัวดิสนี้นะครับเนี่ยครับ อันนี้คือ ในตัวเครื่องนะครับ ในตัวเครื่องนะครับเราเสีย โอเค นะครับ อันนี้คือ ในตัวแฟลชไดรฟ์เรานะครับ ต่อไปเราก็เลือก หาตัวนี้นะครับ เพื่อ restore เราเลือกตัวนี้นะครับ เลือกตัว Recovery นะครับ โอเค นะครับ ช่างโต้งอาจจะ ตัดคลิปบางส่วนนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้า จากที่เราเลือกตัว Recovery นะครับ เราก็เข้ามาหน้า Recovery เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเรามาเลือกที่ Utility นะครับ Utility Disk นี่นะครับ โอเค ปกติแล้ว ถ้าเราเข้ามาหน้านี้ปุ๊บเขาก็จะแสดงให้เห็นมีทั้ง ดิสภายใน ดิสภายในนะครับ แล้วก็ดิสภายนอกนะครับ ดิสภายในก็คือตัวในตัวเครื่องแหละครับนะครับ ดิสภายนอกก็คือ ภายนอกนะครับ วิธีการก็คือเราจะ เอาตัวเนี้ยจากแฟลชไดรฟ์เนี่ย นะครับ เราจะเอา OS เนี่ย 10.13 เนี่ยครับ จากแฟลชไดรฟ์เนี่ยครับ ใส่เข้าไปในตัวดิสภายในครับ ใส่ไปในตัวเครื่องเรานะครับ ขั้นแรกเลยเราก็ต้อง format ก่อนนะครับ แล้วก็ format ได้เลยนะครับ ลบ partition นะครับ เราก็เลือกเป็น APFS ก็ได้อะไรก็ได้ครับ แล้วเราก็ลบเลยนะครับ แล้วเราก็ restore เข้านะครับ จะได้อะเครื่องช่างโต้งมีงานอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มีงานอ่ะ เดี๋ยวช่างโต้งไปทำคลิปต่อกับ iMac ดีกว่านะครับ เสียดายอันนี้ครับ พอดีเครื่องนี้เป็นเครื่องของเครื่องที่ช่างโต้งใช้นะครับ มีงานอยู่อ่ะ เสียดายอ่ะ ลบไปเดี๋ยว งานหายนะครับ เดี๋ยวช่างโต้งไป คือจะเดี๋ยวขั้นตอนการ restore อีกนิดเดียวเลยนิดเดียวเดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวไปทำใน iMac ดีกว่านะครับ เพราะว่า ตัวนี้ใช้ประจำอยู่อ่ะ มีงานเต็มเลยเดี๋ยว จะได้ครับแต่เราช่างโต้งอธิบายก่อนได้ก็คือการ restore ครับเนี่ยคือการกู้คืนตรงนี้นะครับ เราก็เลือกที่ตัว ที่เราต้องการจะใส่นะครับ เช่น เราต้องการเอาตัวนี้นะครับ ในตัวดิสตัวนี้ไปใส่ไดรฟ์นี้นะครับ ใส่ไดรฟ์นี้นะครับ ที่เขียนว่า Mac OS 10.14 ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกที่กู้เรามาคลิกที่นี่ก่อนนะครับ เราจะลงตัวไหนเราก็เลือกคลิกตัวนั้นนะครับ เราเลือกที่ 14 นี้ก่อนแล้วเราก็กดกู้คืนนะครับ อันนี้คือเลือกตัวที่จะเอาไปใส่ นะครับ หมายว่า ถ้าเราจะใส่อันนี้เราก็เลือกอันนี้ไปใส่อย่างนี้ แล้วก็ กดกู้คืนได้เลยครับ นะครับ เดี๋ยวช่างโต้งไปทำต่อในiMac ดีกว่าเพราะวันนี้เสียดายงานนะครับ เดี๋ยวนี้ปิดก่อนนะครับ ครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็กด option จากเมื่อตะกี้ที่ช่างโต้งว่าจะแบบไปทำใน iMac นะครับ เดี๋ยวก็นึกได้เฮ้ยตัวนี้ก็ใช้ได้นี่นะ นะครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองกับตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ลองได้ แต่ตัวนี้ช่างโต้งจะลงไว้หลาย OS มากเลย ตัวนี้เป็นเครื่องเอาไว้สำหรับ ทำ สำหรับทำงานให้เพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับทำ OS แล้วก็สำหรับ เอาไว้ test นะครับ เอาไว้ test อาการของเครื่องที่เพื่อนๆส่งมาซ่อมอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเราก็แฟลชไดรฟ์อันเดิมเมื่อกี้นะครับ ตอนแรกว่าจะไปทำใน iMac เอานี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับก็จะขึ้นมา2อัน ให้เลือกตัว ที่เนี่ยครับที่เขียนว่า recovery นะครับต้องซูมให้นะครับ โอเค ได้ไหม โอเคนี่นะครับ ต้องย่อหน่อย ก็ยากอยู่ โอเค โอเค นะครับเลือกที่ตัว recovery เมื่อกี้ถ้าเราเลือกตัวนี้ก็มันจะเข้าไปได้เลยนะครับ เข้าไปใช้งานได้เลยแต่ว่ามันจะช้าว่ามันบูตจาก ตัว USB disk แต่ว่าเราก็เอาไว้ test เฉยๆนะครับ test ว่าเข้าได้ทีนี้ปุ๊บเราก็มาเลือก recovery นะครับ รออีกละเมื่อกี้ก็รอพักหนึ่งแล้วรอใหม่นะครับ จะใช้เวลานิดนึงนะฮะอาจจะช้าก็รอดูสถานการณ์ดูเขาก่อนเพราะว่า มัน บูตจาก USB อะเนาะมันก็จะ speed มันก็จะน้อยก็จะดึงข้อมูลช้าหน่อย ต้องปิดเพลงนะครับพอดีเมื่อกี้ลืมเปิดเพลงไว้เดี๋ยว โดนลิขสิทธิ์ ตรงนี้แรงเหลือเกิน มันต้องอาจจะมีการตัดคลิปบางส่วนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ยาวนะถ้ายาวไปเดี๋ยวก็รอนานนะครับ อาจจะย่น ตอนโหลดอะไรเงี้ยครับย่อให้มันแบบวิ่งไปถึงฟึบเลยนะครับ อาจจะเร่ง อาจจะไม่ตัดนะครับอาจจะเร่งแบบให้มันเร็วขึ้นนะครับ ปกติแล้ว ปัญหาที่เราเจอกันบ่อยก็คือ เปิดแล้วก็ขึ้นรูปแฟ้มขึ้นรูป หาข้อมูลไม่เจอขึ้นรูป ขึ้นจอขาวค้างขึ้น Apple ค้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนมากแล้วเราก็ใช้วิธีนี้ครับก็คือลองดูก่อน ลองดูว่ามันเป็นที่ฮาร์ดแวร์หรือมันเป็นที่ตัว OS นะครับ ถ้าเป็นที่ตัว OS เนี่ยเราใช้ตัว USB เนี่ยมันก็จะต้องเปิดได้นะครับ ถ้าเราใช้ USB แล้วมันเปิดไม่ได้แสดงว่า มีปัญหาที่ส่วนอื่นนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว Apple เขาถ้า ฮาร์ดแวร์เขาไม่สมบูรณ์เนี่ยเครื่องจะไม่ยอมให้เราเปิดนะครับจะไม่เหมือน Windows นะครับ Windows บางครั้งจะเปิดได้ถ้าฮาร์ดแวร์ครบเนี่ยฮาร์ดแวร์ไม่ครบนะครับ แต่ Mac ถ้าไม่ครบเขาก็จะไม่ยอมให้เราเปิดนะครับ เอาละครับผมต่อจากเมื่อกี้พอดีเมื่อกี้มี พอจากที่มันโหลดเสร็จเมื่อกี้ครับจากที่เราเลือกหน้า Recovery เสร็จนะครับปุ๊บแล้วก็โหลดแล้วก็รอเขาพักหนึ่งนะครับก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมขยับออกมาใกล้ๆนะครับ ให้เลือกเป็นนี่ตัวนี้นะครับ Disk Utility นะครับ ตัวนี้นะครับ Utility Disk Utility นะครับ ก็คือ ก็หลักการเดิมนะครับก็คือเราต้องการจะย้ายในตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ ย้ายตัวแฟลชไดรฟ์เอาไปไว้ใน ฮาร์ดดิสก์เรานะครับ ก็คือ internal นะครับกับ external นะครับ นี่นะครับ internal external นะครับ แล้วก็มันปกติแล้วว่ามันจะมีดิสก์เดียวเนาะแต่เครื่องนี้มันช่างโต้งทำไว้หลายดิสก์เนาะ เดี๋ยวช่างโต้งหาที่มันเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวแบ่ง partition จริงๆแล้วเราใช้วิธีการ erase นะครับ เดี๋ยวเราแบ่งก่อนแล้วกันครับ ต้องแบ่งก่อน เดี๋ยวขออนุญาตแบ่ง partition แป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ลงให้ดูได้ โอเคนะครับอันนี้แบ่ง partition เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ อยากให้เพื่อนมองว่าคือ <laughs> อันนี้มันมีหลายอันนะเนาะ อยากให้มองว่ามันมีอันเดียวแล้วกันนะครับ เนาะก็คืออันนี้คือดิสเดียวที่มีในเครื่องนะครับ วิธีการก็คือ นะครับเราเลือกที่ ดิสที่เราต้องการจะ restore นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ให้มองว่ามันมีอันเดียวนะครับกรณีถ้าเป็นเครื่องเพื่อนๆอาจจะมีอันเดียวเพราะว่าไม่ได้แบ่งไว้เยอะนะครับ แล้วให้เลือก restore นะครับ เมนูนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ ต้องเลือกต้นทาง ต้องเลือกต้นปลายทางให้ถูกนะครับ ถ้าเลือกผิดไฟล์มันจะหายนะครับ มันจะมีปัญหานะครับ เราต้องเลือกเป็น internal นะครับ แล้วก็ดิสที่เราต้องการจะลงนะครับ เลือกก่อนนะครับ กดเลือกนะครับ แล้วเราก็มาเลือกเมนู restore นะครับ แล้วเราก็เลือก อันนี้คือเลือก image นะครับ ก็คือเลือกตัว disk นะครับ ที่เราต้องการจะเอามาใส่นะครับ คอนเซ็ปต์เขาก็คือการเอาOS จาก USB นะครับ ไปใส่ใน hard disk นะครับ ตอนนี้คือเราก็จะเลือกเป็น USB นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือ OS X 10.13 ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ใน flash drive นะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็กด restore นะครับ ครั้งแรกเราก็ดูก่อนว่าตรวจสอบก่อนก็ได้ครับ ก่อนจะกด restore ก็ นี่นะครับ เลือกที่ดิสที่เราต้องการจะติดตั้งนะครับ อันนี้คือดิสนะครับไดไหนเราก็เลือกนะครับ แต่เครื่องเพื่อนๆก็จะอาจจะมีไดเดียวนะครับ เพราะว่าไม่ได้แบ่งไว้นะครับ เราลบเรา erase ก่อนครั้งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เลือกเป็นนะครับ เนี่ยครับ Mac OS Extended เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ Mac OS X10 นะครับ ควรเลือกเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเป็น APFS นะครับ เลือกตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ไม่ได้ก็ค่อยไปเป็น APFS นะครับ เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ erase ได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างโต้งลอง erase ดูก็ได้ครับ โอเค นะครับพอเราลบเสร็จปุ๊บเราก็มา restore นะครับ เลือกเป็นดิสนะครับดิสที่เราต้องการจะเอา OS ไปติดตั้งนะครับ แล้วก็เลือกเป็น restore นะครับ แล้วก็เลือก อันนี้คือเลือกดิสที่เราต้องการจะดึง OS มาใส่นะครับ ก็คือจากตัว USB disk เราจากแฟลชไดรฟ์เรานะครับ ตัวนี้นะครับ 10 OS X 10.13 นี้นะครับ พอเลือกตัวนี้เราก็กด restore ได้เลยครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้คือเขาก็จะ ย้าย Copy ข้อมูลแล้วกันครับ Copy OS นะครับ เอาไปใส่ในตัว disk internal เรา disk ภายในเราไปใส่ hard disk เรานะครับ จากนั้นก็รอจนโหลดเสร็จก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ อยู่กับที่อยู่ขึ้นอยู่กับเครื่องนะครับ ถ้าเครื่อง เป็น SSD เป็น M2 เป็นอะไรก็จะเร็วนะครับ ถ้าเป็น hard disk ก็จะอาจจะช้าหน่อย แต่เหมือน MacBook ตัวนี้ช่างโต้งจะใส่เป็น SSD มาแล้วนะครับ ก็จะ อาจจะไม่ช้าเท่าที่ควรนะครับ อาจจะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ restore ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเค นะครับ เนี่ยครับ จากนี้เราก็ ปิดได้เลยนะครับ shutdown ได้เลย แค่นั้นจบเสร็จพิธีนะครับ แล้วก็ กดเปิดเครื่องอีกทีนึงก็ได้ครับ แล้วกด option ค้างอีกทีนึงครับ เพื่อเลือก บูทที่ ในตัวฮาร์ดดิสก์ที่เรา ติดตั้งไว้นะครับ อันนี้คือตัว USB นะครับ เราถอดออกได้เลยไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่เราลงไปน่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ จะจบคลิปแล้ว นะครับ ตัวนี้นะครับที่ช่างโต้งลงไว้จะเป็นตัวนี้ครับ SX 10.10 13 นี่นะครับ แล้วก็ enter เข้าไปได้เลยนะครับ กดคลิกก็ได้ครับ กดคลิกเลือกกด ที่เมาส์นะครับ คลิกเลือกก็ได้นะครับแล้วเข้าไปได้เลย แล้วก็คือ สังเกตดูนะครับว่าอย่างโน้ตอย่าง MacBook ของช่างโต้งเนี่ยเมื่อกี้ก็จะมีตัว OS เต็มไปหมดเลยนะครับ ทีเนี้ยเวลาเราเปิดเครื่องเนี่ย เครื่องมันก็จะงง มันก็จะไป search นะครับ ไป search ว่าในเครื่องเนี่ยมี OS อะไรมั่งนะครับ แล้วมันควรจะเปิดตัวไหนอะไรเงี้ยครับเขาก็จะไป search ทั้งหมดแล้วเขาก็จะตัดสินใจนะครับ ว่าจะ search ว่าจะเปิดอันไหนดีอะไรเงี้ยอีตรงจังหวะที่ search เนี่ยครับจะทำให้เครื่องเปิดช้านะครับ วิธีการที่จะทำให้มันเปิดเร็วขึ้นนะครับ เราก็สั่งไปเลยว่า เฮ้ย เจ้าเครื่องเนี่ย เฮ้ย นายไปเปิดดิสนี้นะ มา โดยตรงเลยนะ เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไป search นะครับ เราเวลาเขาเปิดปุ๊บเขาก็จะเปิดเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ เมนูนี้นะครับ เราเข้ามาที่System ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้นะครับ <laughs> เป็นรูปเฟืองเข้ามาที่ Start Up Disk นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับเขาก็จะแสดง OS ให้เราเห็นเลยครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ ที่เราใช้ได้นะครับ สมมุติว่า เราอยากให้เครื่องอ่ะ เปิดที่ตัวตรงนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นไม่ได้ว่าเครื่องช่างโต้งมี เยอะเกิน นะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนอ๋อนี่ไง มีเยอะเกิน เกินหน้าต่างเขานะครับ อ๋อนี่ไงเลื่อนได้นี่ไง นะครับสมมติเราอยากให้อันเนี้ย ให้คุณเปิดอันเนี้ย อันก่อนละกันนะครับ ตัวเนี้ยที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ เนี่ย SX เนี่ย 10.13 เนี่ย ให้คุณเปิดอันนี้เนี่ย เวลาคุณกดเปิดเขาบอกผมกดเปิดเครื่องเนี่ย ให้คุณเปิดอันนี้ทันทีเลยปุ๊บอะไรเงี้ยเขาก็จะเร็วนะครับ คือเขาจะไม่ต้องเสียเวลาในการแบบที่เขาจะไปหา OS ที่เหมาะสมนะครับ เขาก็จะไป search ทั้งหมดเลย จะทำให้เครื่องอ่ะอืดตอนเปิดเครื่องนะครับ แต่พอเรามาเลือกตรงเนี้ย เรามากำหนดค่าตรงเนี้ยเขาก็จะแบบ พอกดเปิดเครื่องปุ๊บเขาจะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปิดนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้เครื่องอ่ะเปิดเร็ว ไม่ช้าตอนเปิดเครื่องนะครับ แค่นั้นเอง เนี่ยครับ จบแล้วเราก็restart แค่นั้นเอง แล้วก็shutdown จากนั้นก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แค่นี้จบละ จบพิธีการลง OS แบบ Restore นะครับ การลง OS จะมี 2 แบบมี Install กับ Restore นะครับ Install ช่างโต้งก็ทำคลิปไว้นะครับ ลองเข้าไปเลือกดูได้ อันนี้เป็นแบบ Restore นะครับ คือเหมือนการ ghost นะครับ ตัวนี้ข้อดีของตัวนี้ก็คือ เราสามารถเปิดดูได้ก่อนว่า เครื่องตัวนี้เหมาะกับ OS นี้หรือไม่นะครับ สามารถใช้งานกับเครื่องตัวนี้ได้ไหมนะครับ เราเปิดดูก่อน ถ้าเปิดดูแล้วมันทำงานได้ มันเปิดเข้าได้แล้วค่อย restore ใส่เครื่องนะครับ จะไม่เหมือนการ install เราก็ต้องลองติดตั้งดู แล้วทีนี้ถ้าเครื่องเรามีปัญหาเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยสรุปมันเป็นที่เครื่องหรือเป็นที่ OS หรือเป็นที่อะไรกันแน่ทำไมมันติดตั้งไม่ได้นะครับ แต่อันเนี้ยคือถ้าเราเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบปุ๊บแล้วเราเปิดไม่ได้ที่ OS ไม่ได้ แสดงว่า เราเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบแล้วเราไม่สามารถเปิด OS ที่แฟลชไดรฟ์ได้เนี่ยแสดงว่าอ่ะเครื่องมีปัญหาละอะไรนะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราเอาแบบ install ไปลงนะครับ มันจะลงไม่ผ่าน แต่เราก็จะไม่รู้ว่า มันมีปัญหาที่อะไรนะครับ แต่อย่างเงี้ยเราก็รู้ได้เลยนะครับ เป็นวิธีการเช็คของช่างนะครับ นะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะเปิดเร็วแล้ว เราไม่ต้องเลือกแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าไปที่ Start Up Disk แล้วเนี่ย มันก็จะเปิดเร็วขึ้นปื๊ดเลย ก็จะไม่ต้องไปเสียเวลาอืดหน่วงตอนที่เขากำลังค้นหานะครับ พอเรากดแบบปุ๊บเขาก็จะเด้งขึ้นแล้วเขาก็จะเปิด OS ที่เรากำหนดไว้แล้วก็ติดเลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เนี่ยจบคลิปละนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ สำหรับคนไหนที่สนใจ USB สินค้าตัวไหนนะครับ ก็ขอหาที่เฟซช่างโต้งหรือไฟล์ช่างโต้งหรือว่าใน ร้านค้าใน Lazada ของช่างโต้งก็ได้นะครับครับ สวัสดีครับ